สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนที่มีพลังงานดึงดูดให้เข้ามาชมคลิปนี้ วันนี้นะคะจะมาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณต้องการที่จะฝากข้อความอะไรถึงคุณ คลิปนี้ก็เป็นคลิปโดยรวมนะคะ อาจจะตรงทั้งหมด หรือตรงเป็นบางส่วนหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็เป็นไปได้นะคะ ถ้าฟังแล้วรู้สึกอึดอัดรู้สึกเกิดพลังงานลบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลย เพราะว่าคลิปนี้อาจจะไม่ใช่คลิปของคุณนะคะ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ หากก้าวล่วงประการใดหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมนะคะว่า พลังงานตัวตนของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ใบแรกนะคะ พลังงานตัวตนคุณได้ The Hangman นะคะ ไปเจออะไรมาหนักเหมือนกันนะคะ คุณไปเจออะไรมากันคะ <laughs> เจอหนักเหมือนกันนะคะ The Hangman นี่ก็คือว่า ไปเจอกับปัญหาอุปสรรคปัญหาชีวิตนะคะ คือเจอมาทุก เรียกว่า ทุกทางก็ได้นะคะ อาจจะเป็นทั้ง เงิน เรื่องเงิน งาน ความรัก ความสัมพันธ์ หรือปัญหาสุขภาพ โอ้โห เรียกว่า The Hangman เนี่ยค่ะ คือ เจอมาทุกรูปแบบเลยแล้วกันนะคะ <laughs> แต่ว่าในที่นี้นะคะ ไพ่ที่ประกบคู่นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ เรื่องการให้การรับนะคะ คือปัญหาอุปสรรคที่คุณเจอนะคะ แล้วก็ ประกบกับไพ่6เหรียญนะคะ ก็คือเหมือนเป็น เกี่ยวกับ บทเรียนนะคะ บทเรียนกรรมนะคะ เกี่ยวกับการให้การรับนะคะ ซึ่งอาจจะเป็น คุณอาจจะให้มากเกินไปนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ คือในไพ่เนี่ย หน้าไพ่ในคุณคือผู้ให้นะคะ เป็นผู้ให้แต่ว่าบางครั้งนะคะ เราอาจจะเป็นคนที่ใจดีมากเกินไป เป็นคนที่มีเมตตา เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนนะคะ แล้วก็มีจิตใจที่บริสุทธิ์ ให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทน แต่ว่าสิ่งที่ได้รับกลับคืนมานะคะ สิ่งที่เราให้เข้าไปนะคะ เขาอาจจะแบบ มองไม่เห็นคุณค่านะคะ มองไม่เห็น ในสิ่งที่เราให้เข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ ไพ่6ดาบนะคะ ก็คือว่าเป็นบทเรียนกรรมนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวตนของคุณในวันนี้นะคะ ก็คือสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือ มันเหมือนเป็นบทเรียนนะคะ บทเรียนของการให้การรับ ให้จนตัวเองลำบากนะคะ ให้จนแบบ คือให้ทั้งหมดอะค่ะ แต่ว่าในสิ่งที่เราให้ไปคนกลับมองไม่เห็นคุณค่า เหมือนกับว่าถ้าอีกอย่างหนึ่งอาจจะพูดว่าเป็นคนที่ ทำบุญคนไม่ขึ้นนะคะ คือให้แล้วนะคะ นอกจากจะไม่ตอบแทนนะคะ ไม่ตอบแทนเรานะคะ ก็ยัง มาแว้งกัดก็ได้นะคะ ไม่ตอบแทนมาแว้งกัดมาทรยศมา สร้างความ ลำบากสร้างความทุกข์ให้กับเราอีกนะคะนี่ค่ะ คือตัวตนของคุณนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันต่อนะคะว่า อะไรนะคะ หัวข้อ เทวดาประจำตัวคุณนะคะ <laughs> ต้องการที่จะฝาก ข้อความอะไรนะคะ มาถึงคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่กันนะคะ เป็นไพ่10 ใบนะคะ ใบแรกนะคะ สงสัยว่าคุณจะไปโดนอะไรมาเยอะจริงๆนะคะ <laughs> ตัวตนนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่5ไม้เท้านะคะ The Lover นะคะ 4ไม้เท้า 6ถ้วยนะคะ 10ไม้เท้า 3ถ้วย เดี๋ยวจะเปิดให้หมดเลยแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาอ่านกัน ทีเดียวเลยนะคะ โอ้ 3ดาบนะคะ อัศวินถือถ้วย 9เหรียญ และใบสุดท้ายนะคะ 1เหรียญ ไม่ใช่1เหรียญค่ะ ราชาถือเหรียญนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ และไพ่ โอ้โห ไพ่ใต้สำรับนะคะ คุณไปโดนอะไรมาคะ <laughs> คุณไปโดนอะไรมาถึงหนักขนาดนี้ นะคะทั้ง10ไม้เท้าเอาเดี๋ยวขอปิด The Lover ด้วยนะคะ ปิด The Lover นะคะเดี๋ยวจะถูกแบนซะก่อน นะคะ ตัวตนของคุณนะคะตัวตนของคุณ ได้ไพ่5ไม้เท้านะคะก็คือว่าก็มีเหมือนผ่านการ ทะเลาะนะคะผ่านการทะเลาะผ่านการ ขัดแย้งนะคะมีปัญหา กับความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ อาจจะมีปัญหากับ คนรักก็ได้นะคะ เพราะว่าประกบคู่กับ The Lover นะคะ แล้ววันนี้หัวข้อเราอะไรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณ ต้องการจะฝากบอกอะไรกับคุณใช่ไหมคะ <laughs> ลืมไปซะแล้วนะคะก็มีมันก่อนหน้านี้นะคะก็ มีความขัดแย้งกันนะคะ ก็คืออาจจะขัดแย้งกับคู่รักก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็มีไพ่สามดาบนะคะไพ่สามดาบขึ้นมาแล้วก็ไพ่ สามถ้วยนะคะซึ่งไพ่สามดาบกับสามถ้วยเนี่ยค่ะก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่มีมือที่สามนะคะมีความเจ็บปวด มีความอกหัก มีการคบซ้อน มีการทรยศหักหลังแทงข้างหลังนะคะ ทำให้คุณได้รับความเจ็บปวด กับความรักในครั้งนี้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะที่คุณคบกับคนคนนี้นะคะคุณก็รู้สึกเหนื่อยนะคะรู้สึกหนักรู้สึกเป็นความรักที่มันมีแต่ความขัดแย้งนะคะมีความขัดแย้งมีความเหนื่อย นะคะ ก็คือเป็นอะไรที่ไม่ได้มีความสุขอยู่แล้วนะคะแต่แล้วก็สุดท้ายนะคะก็เกิดการ มีการทรยศหักหลังกันเกิดขึ้นนะคะมีการนอกใจกันเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ คู่รักของคุณนี่นะคะเป็นคู่รักใน อดีตชาตินะคะคือเหมือนกับอดีตชาตินะคะที่ตามกันมานะคะแต่เป็น ความรักในอดีตที่ไม่ได้เป็นคู่บุญคู่บารมีนะคะแต่เป็นคู่รักในอดีตชาตินะคะที่เป็นคู่กรรมนะคะ เป็นคู่กรรมที่เหมือนกับว่าคือ มาชาตินี้นะคะเขาก็มาเพื่อ มาทวงคืน นะคะเป็นกรรมที่เคยทำร่วมกันมานะคะแล้วก็ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องการที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวคุณ อยากจะฝากข้อความอะไรถึงคุณวันนี้นั่นก็คือว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนี้นะคะ ในเรื่องความรักนะคะ ท่านก็อยากจะบอกว่า ให้เรานะคะ ให้เรารู้ไว้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นความทุกข์ ความเสียใจที่ได้รับจากความรักครั้งนี้นะคะ เพราะว่า เราก็ให้คิดว่าชาติที่แล้วนะคะ เราได้ไปทำเขามานะคะ ชาติที่แล้วเราได้ไปทำเขามา ชาตินี้เขาก็เลย มาทวงคืนกับเรา เพราะฉะนั้น ความทุกข์ยาก ความทรมาน ความเหนื่อยหนัก ในความรักครั้งนี้นะคะ ก็ถือว่าเราได้ชดใช้ ให้กับเขาไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือมันจบแล้วนะคะ10ดาบก็คือจบแล้ว วิบากกรรมครั้งนี้ วิบากกรรมในเรื่องความรักครั้งนี้นะคะ มันจบลงแล้ว เราได้ชดใช้ให้กับเขาแล้วนะคะ ไม่ว่า ชาติที่แล้วนะคะ เราได้ทำอะไรกับเขาไว้นะคะ ชาตินี้เราก็ถือว่าเราได้ชดใช้หมดแล้ว ซึ่งความรักครั้งนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า คุณ หวังกับเขาไว้มากนะคะ คุณเหมือนกับว่าคุณก็รักเขามากนะคะ คุณก็จริงๆแล้วอ่ะ สิ่งที่คุณมุ่งหวังคุณก็อยากจะมี สร้างครอบครัวกันนะคะ อยู่กันไปจนแก่จนเฒ่านะคะ ไม้เท้า ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยนะคะ อยู่ด้วยกันไปจนแก่เลยนะคะ สิ่งที่คุณมุ่งหวังเอาไว้ สิ่งที่คุณหวังเอาไว้ แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ เกิดเหตุการณ์ที่ว่าเขานอกใจคุณ มีมือที่3นะคะ ทรยศหักหลังคุณนะคะ ก็ทำให้คุณ จึงทำให้คุณแบบเจ็บปวดมากๆ เพราะด้วยความที่ว่า ก็เป็นอะไรที่ว่า มุ่งหวังเอาไว้นะคะ ว่าจะใช้ชีวิต ร่วมกันไปจนแก่จนเฒ่านะคะ แต่มันไม่เป็นไปตามที่เราหวังเอาไว้นะคะแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการจะบอกอะไรกับคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านอยากจะฝากข้อความมาถึงคุณนะคะ ว่า ให้คุณนะคะ กลับมารักตัวเองนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ บทเรียน กรรมนี้ที่เกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องความรักนี้มาเพื่อให้คุณได้ รักตัวเองนะคะ ให้คุณกลับมารักตัวเองให้ได้นะคะ ไพ่9เหรียญนะคะ ก็คือไพ่ที่คุณ มีความเรียกว่าคุณมีความครบพร้อมนะคะ คุณรักตัวเอง คุณเป็นคนที่รักตัวเอง คุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง นี่คือสิ่งที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกกับคุณนะคะ ท่านฝากข้อความนี้มาถึงคุณนะคะ ให้คุณกลับมารักตัวเอง และสิ่งที่เกิดขึ้นก็เพื่อให้คุณเป็นแบบนี้ค่ะ ให้คุณได้ เป็นแบบในไพ่เก้าเหรียญเนี่ยค่ะคือคนที่รักตัวเองเป็นคนที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วเมื่อไหร่นะคะที่คุณกลับมารักตัวเองได้นะคะ จะมี คนมามอบความรักให้กับคุณ คุณเต็มให้ได้ถ้าคุณเป็นคนที่เต็ม คนที่พร้อมคนที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วคุณก็ไม่ได้สนใจนะคะ ทุกวันนี้คุณก็หยุดจุดนี้แล้วล่ะนะคะไพ่หน้าไพ่ที่ขึ้นตรงนี้นั่นก็คือว่า มันก็หมายความว่าคุณเป็นแบบนี้แล้วนะคะคุณก็เป็นคนที่ กลับมารักตัวเองแล้ว คุณก็เป็นคนที่เต็มแล้วคุณเป็นคนที่พร้อมแล้วนะคะคือเหตุการณ์ที่ผ่านมานี้คือมันผ่านมาแล้วมันจบลงไปแล้วแต่ณปัจจุบันคือคุณคือคนคนนี้นะคะ คนที่มีความรักตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะและอนาคตข้างหน้านะคะก็จะมีคน ที่มามอบความรักให้กับคุณนะคะจะเป็นรักแท้ เป็นรักที่เป็นคู่บุญคู่บารมีคู่ที่จะมา ส่งเสริมกัน ให้ชีวิตเจริญก้าวหน้านะคะเป็นคนที่จะมามอบความรักความสุขให้กับคุณและรักครั้งนี้นะคะเมื่อคุณเต็มแล้วเมื่อคุณรักตัวเองแล้วนะคะคุณก็จะได้เจอความรักแท้นะคะซึ่งอดีตที่ผ่านมา คุณ อาจจะเป็นคนที่ ผิดหวังเรื่องความรักมาโดยตลอดนะคะไม่ว่าเจอกี่คนกี่คนนะคะก็จะเจอแบบเนี้ยเจอแบบ เป็นมือที่สามบ้างโดนมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักนะคะมีความรักกี่รอบกี่รอบก็อกหัก เรื่อยไปนะคะ10 ดาบตลอดนะคะ <laughs> พบกับความทุกข์เรื่องความรักมาโดยตลอดนะคะนี่ค่ะ The Lover ขึ้นกับ10 ดาบนะคะก็คือเหมือนกับว่าเป็นเหมือนเป็นคำสาปจนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะมีคู่ที่แท้จริงกับเขาบ้างหรือยังอะไรเงี้ย หรือว่าเราจะต้องเป็นคนที่แบบ ไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าเราจะเป็นคนจนคุณอาจจะคิดแบบนี้ไปแล้วก็ได้นะคะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่อาภัพเรื่องความรักหรือเปล่าทำไมมีความรักกี่ทีกี่ทีก็ไม่เคยสำเร็จสักทีนะคะเนี่ยค่ะคือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านกำลังจะบอกคุณว่าในสิ่งที่เจอมาทั้งหมด และครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่แบบหนักที่สุดสำหรับคุณ ในความรักครั้งนี้ ในครั้งล่าสุดเนี่ยค่ะคือเป็นสิ่งที่หนักมากที่สุดสำหรับคุณนะคะแต่นี่แหละค่ะคือสิ่งที่จะทำให้คุณได้มาเจอสิ่งนี้ก็คือการที่คุณ ได้กลับมารักตัวเองอย่างแท้จริงนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ ตรงที่เป็นตัวตนของคุณนะคะเมื่อกี้ไพ่สาม ไพ่3ใบนะที่ดูตัวตนของคุณนะคะก็คือว่าคุณเป็นผู้ให้มาโดยตลอดคุณรักใครนะคุณก็จะรัก แบบ 100% ไม่มีหักเลยนะคะ <laughs> รัก 100% เต็มนะคะให้จนหมดหัวใจให้หมดทุกอย่างมีเท่าไหร่ให้หมดให้ความรักให้ความซื่อสัตย์ จงรักภักดีให้หมดทั้งตัวและหัวใจ ช่วยเหลือมาตลอดเป็นผู้ให้มาโดยตลอดในทุกๆความรักที่คุณมีนะคะคุณให้หมดนะคะนั่นแหละค่ะคือ มันเป็น เขาเรียกอะไรเป็นบทเรียนนะคะที่คุณได้รับนะคะ ที่คุณให้เขาคุณรักเขาแต่คุณ ไม่ได้รักตัวเองก่อน คุณให้คนอื่นก่อนแต่คุณไม่เคยได้ให้กับตัวเองเลย คุณไม่เคยที่จะเติมเต็มตัวเองได้ด้วยตัวเอง คุณให้เขาแต่อาจจะเป็นการให้เพราะว่าคุณอยากที่จะ รักษาความสัมพันธ์เอาไว้นะคะ คุณอยากจะให้คนรักของคุณนะคะ คืออยากจะให้ความสัมพันธ์มันอยู่ต่อความสัมพันธ์ มันอยู่กันไปตลอดรอดฝั่งนะคะ แล้วคุณก็คิดว่าการที่คุณให้การที่คุณ ทำดีกับเขาคุณก็จะได้รับสิ่งนี้ตอบแทนแต่ว่า ในสิ่งที่คุณให้เข้าไปคุณให้จนกลายเป็นว่าให้บางครั้งจนเบียดเบียนตัวเอง ให้จนไม่เหลือความเป็นตัวของตัวเอง ให้จนแบบว่า เรียกว่าถ้าเขาต้องการอะไรเขาอยากจะให้คุณเป็นแบบไหน คุณก็เป็นอย่างที่เขาต้องการเพื่อที่คุณอยากจะรักษาความสัมพันธ์เอาไว้แต่สุดท้ายมามันกลายเป็นว่าคุณให้คนอื่นจนมันไม่เหลือความเป็นตัวของตัวเองเลย ไม่เหลือความ รักตัวเองเลยนะคะแต่มาวันนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกว่านั่นแหละค่ะคือสิ่งที่ เกิดขึ้นในความรักของคุณนะคะเขาก็อยากจะบอกว่าให้คุณนั้นต้องกลับมารักตัวเอง บทเรียนต่างๆที่ผ่านมา สอนคือเขาต้องการเป็นบทเรียนเขาต้องการสอนคุณเพียงเรื่องเดียวเท่านั้นคือ ให้คุณกลับมารักตัวเองให้ได้ ให้คุณกลับมาเติมตัวเองให้เต็มให้คุณกลับมาอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ววันนั้นนะคะวันที่คุณได้กลับมารักตัวเองนะคะแล้ววันนี้คิดว่าคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะคุณก็มาถึงจุดตรงนี้แล้วนะคะจุดที่คุณกลับมารักตัวเองแล้ว พวกคุณอาจจะรู้สึกว่ามันหนักเหลือเกิน มันหนักเหลือเกินมันเหนื่อยเหลือเกิน เนี่ยกับความรักกับความที่ว่า มันมีแต่ปัญหามันมีแต่การทะเลาะเบาะแว้งมันมีแต่อุปสรรคมาโดยตลอดทั้งที่เราก็ให้ใจเข้าไปเต็มร้อยแต่ทำไมสิ่งที่ได้ตอบกลับคืนมาทำไมเราถึงไม่ได้ เท่าที่เราให้เข้าไปเลยนะคะนะคะนั่นคือสิ่งที่ มันนำพานะคะมันนำพาให้คุณมาถึงจุดตรงนี้จุดที่คุณรักตัวเองแล้ววันนี้คุณก็มาถึงจุดตรงนี้แล้วนะคะและสิ่งที่คุณจะได้ก็คือคุณจะได้รับความรักที่เป็นความรักแท้อย่างแท้จริงคุณจะได้พบกับคนที่เป็นคู่บุญคู่บารมีของคุณนี่ค่ะไพ่ใบสุดท้ายนะคะ King of Pentacles นะคะ ก็คือเป็นราชาถือเหรียญ นี่แหละค่ะ คือคนที่จะมามอบความรักให้กับคุณนะคะ แล้วคนนี้นะคะ ก็จะเป็นคนที่ เรียกว่า มาพร้อมกับ เมื่อคุณพร้อม โอ้โห คุณดูไพ่นะคะ โอ้โห มันแบบ มันขนลุกมากเลย คุณดูไพ่นะ คุณอยู่ในจุดที่คุณได้9เหรียญ และ ไพ่ที่ประกบคู่ก็คือ King of Pentacles อีก1เหรียญเนี่ยค่ะ คือสิ่งที่คุณรอมาตลอดชีวิตนะคะ ถ้าคุณรอมาเรื่องความรักของคุณนะคะ ว่าทำไมฉันไม่สมหวังสักทีเนี่ย ทำไมฉันผิดหวังอยู่นั่นน่ะ วันนี้นะคะ มาถึงจุดที่คุณ ได้9เหรียญแล้วนะคะ คุณกลับมารักตัวเองแล้ว เหรียญที่10มาแล้วค่ะ เหรียญที่10มาเรียบร้อยแล้ว คุณได้10เหรียญแล้ว คุณได้10เหรียญจากการที่คุณสามารถเติมตัวเองได้9เหรียญและ10เหรียญ มาแล้ว คนคนนี้จะมาเติมเต็มคุณ จะมาให้ความรัก ให้ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ทั้งแบบ ทั้งกายภาพ ทั้งทรัพย์สมบัติภายนอก คุณจะเต็มทั้งหมด คุณจะได้รับทั้งหมดนะคะ ทั้งทรัพย์สมบัติเนี่ยค่ะมา คนนี้จะถือทรัพย์สมบัติ ถือความมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์มาเติมให้กับคุณเต็มพอดีเป็น10เหรียญนะคะ โอ้โห แบบ อ่านไพ่วันนี้ขนลุกมาก ขนลุกมากนะคะ คือขอน้อมรับไว้ด้วยได้ไหม <laughs> ขอแม่หมอน้อมรับ หน้าไพ่ไปด้วยแล้วกันนะคะ อยากได้เหมือนกันนะ <laughs> นะคะ จบแล้วนะคะ จบเรียกว่าบทเรียน กรรมในเรื่อง ความรักนะคะ ที่คุณเจอมาทั้งหมดวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกงี้ว่าถึงวันที่คุณเต็มแล้วนะคะ คุณ9เหรียญแล้ว เหรียญที่10มาแล้วค่ะ เหรียญที่10กำลังมาแล้ว มาแน่นอน คุณได้พบกับรักแท้ รักที่เป็นคู่บุญคู่บารมี คู่ที่แบบพอมาเจอกันปุ๊บเนี่ย คือคุณจะครบพร้อมทั้งทาง กายภาพ ทั้งทางฐานะ เงินทองนะคะ คือพอมาเจอกันแล้วนะคะ มาเจอมาแล้วก็ทั้งสองฝ่ายก็มาเบิกสมบัติเก่าด้วย คุณมีสมบัติเก่าติดตัวมานะคะ แต่ถามว่าทำไมก่อนหน้านี้ทำไมฉันถึงแบบ โห ทำไมฉันถึงลำบากเหลือเกิน ทำไมฉันถึงไม่ไปถึงจุดที่ประสบความสำเร็จในชีวิตสักที ทำไมฉันถึงแบบ มันยากเย็นแสนเข็ญนะ ทำไมมันลำบากเหลือเกินนะ สู้ชีวิตมาเหลือเกินนะ อ๋อ ก็เป็นเพราะว่านี่แหละค่ะ คือมันเป็นวิบากกรรมนะคะ ที่คุณจะต้องเจอ คุณจะต้องผ่านจุดนี้ เมื่อคุณผ่านจุดนี้ไปได้เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันเรียกว่าเป็นวันฟ้าเปิดเลยก็ได้นะคะ วันฟ้าเปิดที่คุณจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อย่างที่คุณต้องการนะคะ เบิกสมบัติเก่ามาแน่นอน เจอกันแน่นอนนะคะ โอเคนะคะ วันนี้นะคะ ก็ ขอจบด้วยความเรียกว่า ขนลุกเหมือนกันเนาะ <laughs> ขนลุกจริงๆนะคะนี่คือข้อความที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการฝากถึงคุณนะคะก็ขอให้คุณนะคะ มีความสุขแล้วก็ ยิ้มรอได้เลยนะคะสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะบทเรียนเรื่องความรักทั้งหมดที่ผ่านมานะคะมันจบลงแล้วและสิ่งที่จะเจอต่อไปในวันข้างหน้านั่นก็คือมีแต่ความครบพร้อมมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ได้เจอคู่แท้แล้วนะคะจะได้เจอคู่แท้ในเร็วๆนี้นะคะจะได้เจอแน่นอนนะคะโอเคค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังนะคะถ้าชอบนะคะก็ช่วย กดหัวใจให้เป็นกำลังใจกันนะคะเพื่อที่จะได้ทำคลิปแรนดอมในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดหรือล่วง เรียกว่าก้าวล่วงประการใดนะคะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ